สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ รถบ้านสภาพงามๆแต่งหล่อเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจสะอาดจริงๆเลยครับวันนี้ มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับ รถดีๆ มีมาเป็นประจำแน่นอนครับ แต่ละคันนี่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีจริงๆนะครับแหมสะอาดสีเงางามวิบวับกันเลยทีเดียวนะ ช่วงล่างเครื่องยนต์นี่ก็เท่าที่ดูนี่ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานเป็นประจำกันเลยทีเดียวแหละ ท่านสนใจสินค้าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเครื่องประดับของเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ Facebook Marketplace ก็มีทุกอย่างไว้ให้ท่านเลือกหาอยู่แล้วนะครับ รวมถึงรถยนต์คันนี้ด้วย หากท่านอยากจะติดต่อเจ้าของรถตัวจริงก็รายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอครับ เจอชื่อผู้ขายก็เข้า Facebook search ชื่อนั้นเข้าไป เดี๋ยวก็เจอครับ เรารวบรวมรถมือสองคุณภาพดีมาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ รถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดูเรียบร้อยอ่ะมันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ